สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องหน้าหนึ่งกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการปลดล็อกตัวละครจากโลก GX นะฮะ ก็หลายๆคนบ่นเป็นปากเสียงเดียวกันว่าโลก GX เนี่ยปลดล็อกตัวละครยากที่สุดแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวละครแรกเลยนะครับ ตัวละครแรกก็คือ JADEN YUKI หรือว่าจูไดนั่นเองนะฮะ เงื่อนไขก็คือต้องดันโลก ดี เอ็ม ให้ถึง stage ที่ แปด ถึงจะปลดล็อกภารกิจเขานะ แล้วก็ภารกิจเขามีอันเดียวเลยก็คือทำการอัญเชิญ monster เผ่านักรบหรือ warrior นะครับให้ครบ สิบ ครั้งฮะก็จะปลดล็อกตัวละครเขาแล้วนะ มาถึงตัวละครที่ทุกคนบ่นว่าปลดล็อกค่อนข้างยากตัวหนึ่งในเกมเลยฮะนั่นก็คือแซนหรือว่ามารุฟุจิเรียวหรือว่าไคเซอร์เรียวนั่นเองฮะเงื่อนไขก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ในโลก GX นะฮะเพื่อเรียกภารกิจปลดล็อกตัวเขานะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญ monster fusion สามครั้งในการ duel กับตัวไคเซอร์เรียวนะฮะ แล้วก็ภารกิจที่ สอง ก็คือ ชนะการ duel หนึ่งครั้งใน turn ของไคเซอร์เรียวที่ระดับเลเวล สามสิบ ขณะที่เล่นเป็นเอ็ดฟินิกนะฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาก็คือสร้างความเสียหายเป็น Battle Damage สามพัน แต้มขึ้นไปด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวในการ duel กับไคเซอร์เรียวที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยการใช้ตัวละครยูกิจูไดครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาก็คือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่าไซรอยหนึ่งครั้งในขณะที่เล่นเป็นมารุฟูจิโช ในการ duel กับตัวไคเซอร์เรียวฮะ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Rainbow Dragon หนึ่งครั้งในขณะที่กำลังเล่นเป็นโยฮานในการ duel กับตัวไคเซอร์เรียวฮะ ไงล่ะ ค่อนข้างหินเลยนะภารกิจแต่ละตัว ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเผื่อบางคนจะไม่รู้นะว่าตัวละครกับการ์ดเนี่ยชื่ออะไรหน้าตายังไงบ้าง โอเค ตัวละครต่อมาคือ Aster Phoenix หรือว่า Ed Phoenix นะฮะ เงื่อนไขการที่จะปลดล็อกภารกิจเขาก็คือต้องทำการอัญเชิญ monster ธาตุมืดทั้งหมด สองร้อย ครั้งนะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญ monster fusion สองครั้งในการ duel ครั้งเดียว แล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการชนะ duel สาม ครั้งโดยไม่ใช้การ์ด monster ระดับ ห้า ดาวขึ้นไปเลยนะฮะ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คือทำการ duel กับตัวเอ็ดฟินิกที่ระดับเลเวล สามสิบ ครับผม ทีนี้ก็จะปลดล็อกตัวละครเขาละ ตัวละครต่อมาก็คือตัวเจสซี่หรือว่าโยฮานนะฮะ เงื่อนไขการปลดล็อกคือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก GX นะฮะเพื่อเรียกภารกิจเขา ภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญวิงคูริโบหนึ่งครั้งในการ duel กับตัวโยฮานที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้จูไดฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Elemental Hero Neos หนึ่งครั้งในการ duel กับตัวโยฮานที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้จูได แล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการเล่นเป็นตัวจูไดและชนะการ duel กับตัวยูฮานที่ระดับเลเวล สามสิบ ครับผม ภารกิจต่อมาคือทำลาย monster เจ็ด ตัวในการ duel กับยูฮานเพียงครั้งเดียวฮะ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายชนะการ duel กับตัวโยฮานเนี่ยขณะเล่นเป็นตัวเปกาซัสหนึ่งครั้งครับผม ประมาณนี้ ตัวละครต่อมาคือแชทหรือว่ามันโจเมะนะฮะ เงื่อนไขในการปลดล็อกตัวเขาก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก GX เพื่อปลดล็อกภารกิจของเขา ภารกิจแรกก็คือต้องกลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับตัวมันโจเมะนะครับ โดยใช้ตัวจูได แล้วก็ภารกิจต่อมาคือต้องทำการอัญเชิญ monster เผ่าสายฟ้าหรือ Thunder เนี่ยทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็ภารกิจสุดท้ายคือใช้การ์ดกับดักเพียงแค่ ห้า ครั้งครับ ตัวไหนภารกิจปลดล็อกง่ายก็ง่ายเหลือเกิน ตัวต่อมาคืออเล็กซี่หรืออาซึกะนะฮะ เงื่อนไขการที่จะปลดล็อกตัวละครก็คือต้องดันไปถึง stage ที่ สิบเอ็ด ในโลก GX นะฮะ ภารกิจแรกก็คืออัญเชิญ monster พิธีกรรมให้ได้ สาม ครั้งฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือชนะการ duel กับตัวอาซึกะเนี่ยที่ระดับเลเวล ยี่สิบ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายคือสะสมการ์ดธาตุน้ำ ห้า ใบครับผม ตัวละครต่อมาคือวิลแลนคาวเลอร์หรือว่าอาจารย์โครนอสนะฮะ เงื่อนไขการปลดล็อกภารกิจอาจารย์ก็คือไปถึง stage ที่ หก ในโลก GX นะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญเรียก Elemental Hero Flame Wingman หนึ่งครั้งขณะเล่นเป็นตัวจูไดนะ สู้กับตัวอาจารย์โครนอสที่ระดับเลเวล สามสิบ ครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาคือสร้างความเสียหายเป็น effect damage นะ สองพัน แต้มขึ้นไปด้วยการใช้เอฟเฟกต์ครั้งเดียว ในการ duel กับตัวอาจารย์โครนอสที่ระดับเลเวล สามสิบ ครับผม โดยใช้ตัวละครจูไดนะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือกลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับตัวอาจารย์โครนอสที่ระดับเลเวล สามสิบ โดยใช้จูไดครับผม ภารกิจต่อไปก็คือใช้การ์ด monster เจ็ด ดาวขึ้นไป สาม ครั้งในการ duel ในโลก GX ครั้งเดียวครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คือ เอาชนะ สาม ครั้งด้วยการ์ด monster เผ่าเครื่องจักรหรือ machine เท่านั้นในโลก GX ครับผม ตัวละครต่อมาคือยูเบล เป็นตัวละครที่ทุกคนบ่นว่าปลดยากพอๆกับไคเซอร์เรียวเลยฮะ เงื่อนไขการปลดล็อกภารกิจก็คือต้องไปถึง stage ที่ หก ของโลก GX ก่อนนะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือ กลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับตัวยูเบลโดยใช้ตัวจูไดฮะหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจต่อมาทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Rainbow Dragon ด้วยตัวละครโยฮันครับผม เอาไป duel กับตัวไคเซอร์เรียวที่ระดับเลเวล สามสิบ นะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่า Cyber End Dragon โดยใช้ตัวไคเซอร์เรียวเนี่ยอัญเชิญ โดยเอาไป duel กับตัวโยฮันที่ระดับเลเวล สามสิบ ครับผม ภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ monster fusion สองครั้งในการ duel กับตัวยูเบลนะฮะที่ระดับ สามสิบ โดยเล่นเป็นตัวจูได แล้วก็ภารกิจสุดท้ายทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่าเนออสสามครั้งในการ duel กับตัวยูเบลที่ระดับ สามสิบ โดยใช้ตัวจูไดครับผม หนึ่งครั้งฮะ แล้วก็มาถึงตัวละครที่มีบทเด่นที่สุดในภาค GX นะฮะ นั่นก็คือคุณมิซาวะนั่นเอง แล้วก็เงื่อนไขการปลดภารกิจของเขาก็คือต้องทำการชนะ ห้าสิบ ครั้งโดยเหลือการ์ดใน deck เนี่ยสามใบหรือน้อยกว่านะเพื่อปลดล็อกภารกิจ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือเอาชนะโดยใช้การ์ด monster ธาตุน้ำเท่านั้นนะฮะหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจที่สองคือเอาชนะโดยใช้ monster ธาตุไฟเท่านั้นนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจต่อมาคือเอาชนะด้วย monster ธาตุดินเท่านั้นนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจต่อมาก็คือเอาชนะโดยใช้ monster ธาตุลมเท่านั้นครับผมหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจสุดท้ายครับผมเอาชนะการ duel กับคุณมิซาวะที่ระดับเลเวลสามสิบ หนึ่งครั้งก็จะปลดล็อกตัวละครเด่นอย่างคุณมิซาวะได้แล้วครับผม ตัวละครต่อมาคือไซรักหรือว่าตัวโช เงื่อนไขการปลดภารกิจก็คือต้องดันไปที่ stage ที่หกโลก GX นะฮะ ภารกิจแรกก็คือทำการเรียก monster ที่ชื่อว่า Elemental Hero Thunder Giant หนึ่งครั้งขณะที่เล่นเป็นตัวจูไดในการ duel กับตัวโชที่ระดับเลเวลสามสิบครับผม ภารกิจต่อมาคือเล่นเป็นตัวจูไดและเอาชนะตัวโชให้ได้ในระดับเลเวลสามสิบ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือกลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับคู่หูพี่น้องพาราดอกที่ระดับเลเวลสามสิบโดยใช้จูไดครับผมและภารกิจต่อมาก็คือใช้การ์ดเวทมนต์หรือกับดักเนี่ยรวมกันให้ได้สามครั้งหรือมากกว่าในการ duel ครั้งเดียวโดยใช้ตัวจูไดฮะ แล้วก็ภารกิจสุดท้ายเอาชนะสามครั้งโดยใช้การ์ด monster เผ่าเครื่องจักรหรือ machine เท่านั้นในการ duel โลก GX ครับผมตัวละครต่อมาคือทิราโนแคนซันครับผมเงื่อนไขในการปลดล็อกตัวเขาก็คือต้องไปถึง stage ที่หกในโลก GX นะฮะแล้วก็ภารกิจแรกก็คือใช้การ์ด monster เจ็ดดาวขึ้นไปสองครั้งในการ duel กับ ตัวทิราโนเคนซันโดยใช้ตัวจูไดครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาทำการอัญเชิญ monster fusion สำเร็จหนึ่งครั้งในการ duel กับทิราโนเคนซันขณะเล่นเป็นจูได แล้วก็ภารกิจต่อมาทำลาย monster สามตัวในการ duel ครั้งเดียวกับ ตัวทิราโนเคนซันฮะ ภารกิจต่อมาคือใช้การ์ดเวทมนต์สนามหรือ field spell อะฮะหนึ่งครั้งในการ duel กับทิราโนเคนซันครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายกลับมาชนะโดยมี life point น้อยกว่าในการ duel กับทิราโนเคนซันที่ระดับเลเวลสามสิบโดยใช้จูไดครับผม ตัวต่อมาคือทาคุมะไซโอ เงื่อนไขการปลดล็อกตัวเขาคือต้องไปถึง stage ที่หกในโลก GX ครับผมภารกิจแรกคือสะสมการ์ดธาตุแสงให้ครบห้าใบภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ Armed Dragon เลเวลเจ็ด หนึ่งครั้งในการ duel กับไซโอโดยใช้ตัวมันจูเมะแล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ Ultimate Tyranno หนึ่งครั้งในการ duel กับไซโอโดยใช้ทีราโนเคนซัน และก็ภารกิจต่อมาคืออัญเชิญ Destiny Hero Plasma หนึ่งครั้งในการ duel กับไซโอโดยใช้ตัว เอ็ดฟินิก และก็ภารกิจสุดท้ายคือลด life point คู่แข่งให้เป็นศูนย์โดยสร้างความเสียหายมาจากการต่อสู้ของ Neos ในการ duel กับไซโอที่ระดับเลเวลสามสิบโดยใช้จูไดครับผมตัวละครต่อมาคือจูไดยูเบลการจะปลดล็อกตัวละครเขาก็คือต้องดัน stage ที่ถึง stage ที่สิบในโลก GX นะฮะภารกิจแรกก็คือทำการอัญเชิญ monster fusion หนึ่งครั้งในการ duel กับจูไดฮะที่เลเวลสามสิบขณะที่เล่นเป็นยูเบล ภารกิจต่อมาคือทำการฟื้นฟู life point สามพัน หรือมากกว่าในการ duel กับยูเบลหนึ่งครั้ง ภารกิจต่อมาคือใช้การ์ดเวทมนต์ห้าครั้งในการ duel กับยูเบลหนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจต่อมาคืออัญเชิญยูเบล Terror Incarnate หนึ่งครั้งในขณะที่เล่นเป็นยูเบลในการ duel กับตัวจูไดที่เลเวลสามสิบครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คืออัญเชิญยูเบล The Ultimate Nightmare หนึ่งครั้งขณะที่เล่นเป็นยูเบลในการ duel กับจูไดที่เลเวลสามสิบครับผม ตัวละครต่อมาคือเร เงื่อนไขการปลดภารกิจก็คือต้องไปถึง stage ที่หกของโลก GX นะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือชนะการ duel กับเลหนึ่งครั้งภายในหก turn ที่ระดับเลเวลสามสิบขณะเล่นเป็นจูไดฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือลด life point ของตัวเรเนี่ยให้เป็นศูนย์โดยสร้างความเสียหายมาจากเฟรมวิงแมนฮะ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือชนะการ duel กับตัวเรด้วยโอจามะเยลโล่ขณะเล่นเป็นตัวมันโจเมะครับผม แล้วก็ภารกิจต่อมาคือเล่นเป็นตัวอาสกะและชนะการ duel กับเรที่ระดับเลเวลสามสิบ หนึ่งครั้ง แล้วก็ภารกิจสุดท้ายก็คือสร้างความเสียหายเป็น effect damage สองพัน แต้มขึ้นไปด้วยการใช้เอฟเฟกต์เพียงครั้งเดียวกับตัวเรที่ระดับเลเวลสามสิบ โดยใช้ตัวอาสกะครับผม ตัวต่อมาคือโอไบรอัน เงื่อนไขการปลดล็อกภารกิจเขาก็คือต้องไปถึง stage ที่หกในโลก GX นะฮะ แล้วก็ภารกิจแรกก็คือเอาชนะโดยเหลือ life point หนึ่งพัน หรือต่ำกว่าในการ duel กับตัวโอไบรอันโดยใช้ตัวจูไดครับ แล้วก็ภารกิจต่อมาคือทำการอัญเชิญ monster เผ่านักรบห้าครั้งในการ duel กับตัวโอไบรอันโดยใช้ตัวจูไดครับ แล้วก็ภารกิจต่อมาทำการอัญเชิญฟิวชั่นสองครั้งในการ duel กับตัวโอไบรอันโดยใช้จูไดครับ แล้วก็ภารกิจต่อมาสร้างความเสียหายเป็น effect damage สามพัน แต้มหรือมากกว่าในการ duel กับตัวโอไบรอันครับผม แล้วก็ภารกิจสุดท้ายคือสะสมการ์ดธาตุไฟสามใบครับ แล้วก็ตัวละครตัวสุดท้ายของโลก GX นะฮะ ฮาโอจูได เงื่อนไขการปลดล็อกภารกิจก็คือต้องดัน stage โลก GX ให้ถึง stage ที่สิบนะฮะ ภารกิจแรกก็คือชนะโดยการลด life point คู่แข่งให้เป็นศูนย์จากความเสียหายจากเอฟเฟกต์หรือความเสียหายจากการต่อสู้ด้วย Volcanic Doom Flare ในการ duel กับตัว ฮาโอจูไดโดยใช้ตัวโอไบรอันครับผม และก็ภารกิจต่อมาชนะโดยเหลือ life point หนึ่งพัน หรือน้อยกว่าในการ duel กับตัว ฮาโอจูไดโดยใช้โอไบรอันครับ แล้วก็ภารกิจต่อมาสร้างความเสียหายเป็น effect damage หนึ่งพันห้าร้อย แต้มหรือมากกว่าในการ duel กับตัว ฮาโอจูได แล้วก็ภารกิจต่อมาคือชนะสามครั้งโดยใช้การ์ด monster ธาตุมืดโดยใช้ตัวละครจูไดในการเล่นครับผม และก็ภารกิจสุดท้ายชนะสามครั้งโดยใช้การ์ด monster เผ่าปีศาจโดยใช้ตัวละครจูไดในการเล่นครับผม และนี่ก็คือการปลดล็อกตัวละครทั้งหมดจากโลก GX นะฮะ ไง ยากใช่ไหม ผมว่าถ้าหากทำการปลดล็อกตัวละครจากโลก GX ได้ ผมว่าโลกอื่นๆก็สบายอะแม่งยากสุดแล้วล่ะโลก GX เนี่ยแหละ <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่โลกหน้าครับผม เฮ้ย เดี๋ยวมันแปลกๆวะ <laughs> โอเคไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ